ระหว่างขลิบไร้เลือดกับขลิบปกติขลิบแบบไหนที่เร็วกว่า เจ็บน้อยกว่า เลือดออกน้อยกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หมอก็อยากจะ อธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับการขลิบนะครับ การขลิบก็คือการตัดหนังหุ้มปลายอวัยวะของเพศชายออกนะครับ ซึ่งการขลิบเนี่ยทำได้ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่นะครับ แน่นอนที่สุดว่าการขลิบหนังหุ้มอวัยวะเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับผู้ชายนะครับ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กเนี่ยก็กังวลว่าเด็กจะยอมขลิบหรือเปล่านะครับ แล้วเด็กจะเจ็บไหม เลือดออกเยอะไหมแผลออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในการขลิบปัจจุบันเนี่ยก็จะมี 2 วิธีด้วยกันที่ได้รับการยอมรับนะครับ มาดูวิธีที่1นะครับก็เป็นวิธีขลิบปกติขลิบธรรมดา ซึ่งขลิบวิธีนี้นะครับ ก็เริ่มจากการฉีดยาชานะครับฉีดยาชาเสร็จก็จะมีการตัดนะครับ ตัดเสร็จก็จะมีการห้ามเลือด แล้วก็เย็บไหมซึ่งเป็นไหมละลายนะครับ ข้อดีของการขลิบวิธีนี้ก็คือหลังจากตัดแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเย็บด้วยไหมละลาย ซึ่งไหมละลายเนี่ยก็จะเป็นไหมที่สามารถละลายไปได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับ ส่วนข้อเสียของการขลิบด้วยวิธีนี้นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาขลิบนาน เลือดอาจจะออกเยอะกว่านะครับ แล้วก็อาจจะเนื่องจากว่าใช้เวลาในการทำนานก็อาจจะมีการบวมมีอาการปวดที่ เยอะกว่าสำหรับบางคนนะครับ ส่วนวิธีขลิบอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันได้รับการนิยมที่สูงมากนะครับ ก็คือการขลิบแบบไร้เลือด ซึ่งการขลิบแบบไร้เลือดเนี่ยนะครับ เป็นการขลิบโดยใช้เครื่องมือ ของการขลิบ ซึ่งเครื่องมือนี้นะครับ จะเป็นเครื่องมืออัตโนมัติที่สามารถตัดและเย็บแผล พร้อมๆกันเลยนะครับ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือเร็วกว่านะครับ ใช้ระยะเวลาการผ่าตัดสั้นกว่านะครับ แล้วก็แผลค่อนข้างเรียบกว่านะครับ กระบวนการหายของแผล เนื่องจากว่าใช้ระยะเวลาในการทำที่เร็ว โอกาสหายของแผลก็จะเร็วกว่านะครับ เร็วกว่า เจ็บน้อยกว่า เลือดออกน้อยกว่านี่เป็นข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียก็เนื่องจากวิธีนี้ใช้เครื่องมือใช่ไหมครับ เครื่องมือก็จะเป็นการตัดแล้วก็เย็บแผลด้วยกับแม็กนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ย ปกติแม็กตัวนี้มันจะหลุดเอง แต่บางคนแม็กอาจจะ ผ่านไป 7-14 วันแล้วอาจจะยังไม่หลุด ซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนี้ก็อาจจะต้องเข้ามาเจอคุณหมอเพื่อให้คุณหมอเอาแม็กออกอีกทีหนึ่งครับ แต่ยังไงก็ตามวิธีนี้เป็นวิธีที่ได้รับการนิยมมากที่สุดณปัจจุบันนะครับ สำหรับใครที่สนใจที่อยากจะหาที่ขลิบให้ลูกนะครับ หรือใครที่สนใจที่จะขลิบเพื่อที่จะเข้ารับสลามนะครับ สามารถที่จะทักติดต่อมาที่เพจของคลินิกหมอหมาดได้เลยครับ